ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบมือสองครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบมือสามครั้ง จัดแถว ท่านที่นั่งอยู่กับกับข้าวเชิญมาทางนี้ก่อน เรามีข่าวดี ขณะนี้ยังถึงเวลาเท่าไหร่ครับ เราใช้เวลาให้คุ้มค่า เนื่องจากวันนี้อากาศเป็นไง เป็นไงนะ ถ้ายังอย่างนี้ยังไม่ตอบ ตอบอย่างนี้ยังไม่ผ่าน อากาศวันนี้เป็นไง เอามาทำไม ท่านมาทำไม ตามนั้นนะ อย่าลืม หิวไหม
ไม่หิว
ร้อนไหม อย่างนี้ชื่นใจ วิทยากรเราเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ท่านพูดถึงแล้วหัวหน้าจะสรุปให้ฟังนะครับ วันนี้เรามีร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จากเชียงราย จริงๆ แล้วก็คือพรรคพวกของเดียวกับเกษตรอำเภอแหละ <laughs> เดี๋ยวให้เขามาพบกับพวกเราหน่อยนะครับ วันนี้มาเป็นทีมงานเลยเนาะ ใช่ไหม แสดงว่าข้ามเขตเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ร่วมด้วยช่วยกันนี้เขาจะดูแลทั้งหมดกี่จังหวัดรู้ไหม เดี๋ยวเขาจะมาพบ ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยดียังไงครับ ใครตอบข้อดีของร่วมด้วยช่วยกันให้ฟังหน่อย ข้อคุณเดือนมาทางนี้หน่อย คุณเดือนนี่จะต้องได้รับ เขาเรียกว่าเป็นผู้ช่วยวิทยากรไปด้วย เนื่องจากคุณเดือนเนี่ยเป็นระดับไหนครับ ระดับอำเภอเนาะ ระดับจังหวัด ระดับตำบล <laughs> ก็ระดับตำบล จริงๆ แล้วก็บอกว่าระดับตำบล จริงๆ แล้วแกเป็นระดับอำเภอนะฮะ เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่ง อ๋อ ผู้ช่วยหัวใจ <laughs> อ่ะ เอาละ ทีมงานร่วมด้วยช่วยกันมากี่คนครับวันนี้
สองคน
กี่คน สองคน ประพันธ์มาหรือเปล่า ประพันธ์ อ้าว ท่านประพันธ์มา <laughs> มาทางนี้ ร่วมด้วยช่วยกันนัดหมายกันมาหรือเปล่า เพราะว่าวันนั้นนะครับ วันนั้นเขาก็ถามมาแล้วบอกว่าเชียงราย ลำปางมีอะไรไหม บอกว่าลำปางขณะนี้มีมะนาว <laughs> เพราะว่ามะนาว อันนี้เราแนะนำทีมงานหน่อย พบปะพวกเราหน่อย ปรบมือต้อนรับร่วมด้วยช่วยกันเชียงรายหน่อยครับ เชิญครับ มาถ่ายรูปก่อนนะ เรียกถ่ายรูปก่อน น้องขวัญมาถ่ายรูปร่วมด้วยช่วยกันหน่อย <laughs> ไปไหนละ ไปไหนละ ถ่ายรูปตากล้อง ขวัญมาให้น้องเขาถ่ายภาพหนึ่งแล้วมาถ่าย ทีมงานมาด้วย ทีมงานมาด้วย ขยับตรงไหนดี ป้ายไหม อ๋อ ป้ายมันบังเนาะ แล้วขออนุญาตอันนี้ลงก่อนได้ไหม ขออนุญาตลงก่อน เพราะเราต้องถ่ายรูป เพราะว่าร่วมด้วยช่วยกันนี่มาจากเชียงรายเลยนะเนี่ย ท่านนี้ก็เคยอยู่อะไรนะ เขาเรียกว่าทำงานร่วมกันมาทั้งกี่ปีนะ 7 ปีเนาะ 7 ปีที่เชียงรายนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน เขาหัวหน้าเนี่ยเป็นอะไรรู้ไหมครับ เป็นนักประชาสัมพันธ์ของสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงรายมาก่อน ก็คือว่า ตอนนั้นก็ทำงานด้านประชาสัมพันธ์ข่าวสารด้านการเกษตร แล้วก็รู้จักร่วมด้วยช่วยกันสถานีทุกสถานีที่เชียงรายนะครับ ส่วนผู้ว่านะฮะ ศาลากลางทั้งหลังใหม่หลังเก่านะฮะ ก็เคยทำงานมานะครับ ก็เลยไม่ค่อย เขาเรียกว่ามีงานด้านประชาสัมพันธ์ แล้วก็ได้ประสานกันมาโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะเนี่ย ได้ยินท่านเอกพูดเมื่อกี้บอกว่า เดี๋ยวร่วมด้วยช่วยกันเชียงรายจะมา เราก็บอกใช่แล้ว ประพันธ์ต้องมา นึกแล้วนะครับ ถ้าซื้อหวยนี่ออกยังไงครับ คราวแล้วหัวหน้า อาจารย์เดี่ยวบอกเลขอะไรนะครับ มี 0 กับ 9 ใช่ไหม 9 ออก งวดหน้า 0 ออกนะฮะ <laughs> อย่าลืม 0 กับ 9 <laughs> ใบ้หวยได้เป็นนะมาทางนี้ <laughs> อ่ะ เชิญน้องขวัญมาถ่ายรูปหน่อย ให้กล้องน้องหน่อย จะได้เข้าทีมงานหน่อย อันนี้น้องขวัญนะครับ น้องขวัญเป็นผู้รับผิดชอบตำบลแม่สุกนะฮะ ชื่อจริงๆ ชื่อเกษรินนะครับ มโนนอม เอามา มา มาตรงกลาง ตรงกลาง ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน เอ๊ะ พวกเราต้องถ่ายรูปรวมไหม เอาไงดี เอาถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ เอาไงนะ มันจะมีกล้องเนาะ เอาไงดี กลับหน้าหัน อ่ะ กลับหน้าหันหน่อย มานั่งตรงนี้ อ่ะ มา ไหนๆ ก็ไหนๆ มาจากเชียงรายไกลมาก เช้าถ้าจะมา มาด้วยกันก็ได้ จะกลับเอง <laughs> มานั่งนี่นะ มา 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 อ่ะ จัดโต๊ะหน่อย จัดโต๊ะหน่อย เอาเก้าอี้มานั่งดีกว่า มา นั่งเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวพันเลิศ พันเลิศ อ่ะ จัดกล้องหน่อย มันจะได้เห็นป้ายเนาะ เอามา เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะออกสื่อกี่จังหวัดนะครับ ออกสื่อกี่เท่าไหร่นะ ทั่วประเทศ ทั่วโลกด้วย <laughs> ทีมงาน เดี๋ยวหัวหน้าจัดกล้องแป๊บนะ ขวัญจ๋า ตั้งกล้องมาทางนี้ดีกว่า ขวัญทำหน้าที่หลายอย่างแล้ววันนี้ เหนื่อยหน่อย วันนี้หัวหน้ามาเพราะว่าหัวหน้าจะได้มาพบกับพวกเราอีกวันหนึ่งก็คือวันไหนครับ ใครตอบถูกบ้าง วันศุกร์นะครับ หัวหน้าจะมามอบประกาศนียบัตรให้พวกเรา อ้าว มา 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 มาเชิญมานั่งนี่ดิ ให้ความร่วมมือหน่อย ทั้งหมดลุกครับ ทั้งหมดลุก ลุกเลยครับ ลุกเลยดีกว่า ลุกเลย อ่ะ ทั้งหมดลุก ลุก เหนื่อยหน่อยนะครับ เมื่อกี้ไปดูมะนาวมาแล้ว ใจเต้นตุ๊บๆ ตับๆ อยากทำมะนาวใช่ไหมคุณเดือน อยากทำมะนาวนะครับ คุณเดือนนี่ในฐานะที่เป็นวิทยากรระดับอำเภอแล้วเนี่ย มองแล้วพวกเราเนี่ยได้รับความรู้เยอะนะฮะ วันนี้ทางร่วมด้วยช่วยกันของเชียงราย ท่านก็จะได้ไปออกสื่อว่าที่ลำปางนะครับ ศูนย์เรียนรู้ เชิญครับเชิญทุกคนเลยเชิญทุกคนเลยใครที่ยังไม่มาก็มานะครับถ้าใครยังไม่มาก็นั่งอยู่ตรงนั้นหัวหน้าก็จะพูดอย่างนี้นะครับไม่ได้กินนะครับวันนี้1 2 3คุณเดือนพูดหน่อย
เชิญค่ะจะได้ไปกินข้าวกันเชิญมาถ่ายรูปร่วมกันทุกคนเลยนะคะ นะคะถ้าอยากกินข้าวอย่างนั้นเราจะได้กินข้าวกันตอนบ่าย 2 โมงดีไหมคะ
เอาละได้พอประมาณเนาะถ่ายหรือยัง ถ่ายแล้วใช่ไหมครับอ้าวอันนี้หัวหน้าในฐานะที่เราสอนเพลงสพกเมื่อกี้แล้วนะครับพวกเราร้องพร้อมกันนะครับสพกของเราน่าอยู่ วิทยากรใจดีทุกคน ผู้อบรมก็ไม่สุข
พวกเราทุกคนชอบมาสปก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 
กของเราน่าอยู่ วิทยากรใจดีทุกคน ผู้อบรมก็ไม่สุขสนเราทุกคนมาสพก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  ปรบมือ7 ครั้ง ชาวนาไทยสู้สู้ ขอบคุณครับเชิญครับ จับนั่งก่อนเดี๋ยวให้ทางนี้พบหน่อยนะครับทาง คุณ